ผู้ชมอาจจะสงสัยถ้าเราขึ้นภาพน้องห้าคนเมื่อกี้ที่เรียงกันเป็นตับนะฮะบิ๊กโกเชนกัตแบงค์ปรากฏว่าในห้าคนนี้ แน่นอนโกกับเชนถูกระบุว่าเอาเหล็กตีแล้วก็เอามือกดน้ำ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับบังเอิญมากวันนี้น้องรัตนัยอีกแล้วไปเจอครูนะฮะ ของน้องเชนกับน้องโก
ค่ะ
คนที่ดูเหมือนดุเหลือเกินเนี่ยนะฮะอายุสิบสี่ครูเองอ่ะคุณผู้ชมฮะเขาเล่าให้ฟังว่าไงรู้ป่ะคือครูยังบอกว่าเอาจริงนะถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยเห็นบอกว่าคนที่ชื่อโกะใช่ป่ะ
ใช่
โกะเนี่ยน่าจะเกเรหน่อย
เกเรคือถึงขั้นที่โรงเรียนเชิญให้ออกจากโรงเรียนนะคะตอนที่อยู่ม
อือหือ
หนึ่งนะแต่ว่าเชนเนี่ยเป็นคนนิสัยดีเป็นเด็กเรียบร้อยไม่เคยมีปัญหากับใคร
เชนก็คือลูกตำรวจ
ก็คือลูกตำรวจ
ที่กำลังบอกว่าเขาเก่งมากเพราะว่าเขาเคยเรียนได้เกรดสี่หมด
ใช่
ครูก็ยังยืนยันตรงกันว่าเฮ้ยเชนเด็กที่เมื่อกี้เต้นแดวๆเนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละเป็นเด็กเก่งนะใช่ไหมท่าเต้นเมื่อกี้เนี่ยแล้วครูยังว่ายังไงอีก
ใช่ ค่ะ คือเขาอะเป็นคนที่เรียนอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างที่บอกได้เกรดสี่แล้วก็เคยเป็นตัวแทนไปแข่งคณิตศาสตร์ระดับประเทศมาด้วยแต่ว่าคือตกใจเหมือนกันว่าคนที่ก่อเหตุหนึ่งในนั้นเป็นเชนเพราะว่าเชนน่ะเรียบร้อยตั้งแต่เด็กจริงๆแต่ไม่รู้ว่าตอนเขาโตมาเนี่ยแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นเนี่ยเขาไปเป็นแบบนี้ได้ยังไงค่ะ
เออ อืม
ดื้ออยู่แล้ว อย่างเช่นที่ชื่อโกะอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่าง
อันนั้นคือดื้อแต่เด็กอยู่แล้ว
เอ่อถ้าคนชื่อโกะเหมือนรู้มาว่าคือเหมือนถูกออกเชิญออกก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอีก
ครับครูคนที่สอนเชนเขาเขาพอเขาเห็นข่าวแล้วเขาตกใจไหมครับ
ใช่ ก็ตกใจตกใจแปลกใจตรงที่ว่าตอนเด็กมันเรียบร้อยนะทำไมถึงโตมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เชนไม่ได้ถูกเชิญออกเนาะอยู่โรงเรียนนี้
ใช่ค่ะอันนั้นเขาลาออกเองลาออกเหมือนไปเรียนที่อื่นใช่
เขาลาออกตอนมไหนครับ
น่าจะป หก
มหก
ใช่ แต่คนชื่อโกนี้น่าจะมหนึ่งหรือเปล่าที่ที่เหมือนออก แต่ไม่รู้ว่าออกเพราะอะไร
เชิญออกนี่คือเขาเขาหนักหนาขนาดไหนครับถึงได้ถูกเชิญออก
อันนี้ไม่ทราบปัญหาเลยค่ะว่าว่าเรื่องอะไร แต่รู้แต่ว่าเขาดื้อพอสมควรคนชื่อโกนะ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเราได้คุยกับทางด้านของยายเล็กใช่ไหมเป็นยายของเชนเนี่ยแหละฮะวันนี้ยายเล็กเองเนี่ยของเชนนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณยายของเชนเนี่ยก็บอกกับเราเหมือนกันบอกว่ายังไงครับเมย์เห็นบอกว่าเอาจริงคือเชนเนี่ยเป็นเด็กตั้งใจเรียนจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญบอกตกใจมากบอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเชนมันจะไปก่อเหตุฆ่าคนเนี่ยนะครับคุณยายบอกครอบครัวเรามีหลานชายเพียงคนเดียวแต่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับพ่อกับแม่เขา
อืม
เชื่อว่าพ่อของเชนเนี่ยไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับคดีรวมถึงไม่ได้ไปบีบบังคับให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพด้วย เพราะฉะนั้นในมุมของยายก็ยอมรับว่าหลานเป็นคนเรียนเก่งมากๆแต่ทำไมถึงกลายมาเป็นเรื่องแบบนี้ได้ฟังเสียงคุณยายของเชนเปิดใจหน่อยฮะ
ตอนเล็กๆอ่ะเขาเขาก็นิสัยดีเรียนเก่งน่ารัก แต่ทีนี้เขามาคบเพื่อนคบฝูงไงป้าก็ไม่รู้เพราะเพราะว่าป้าก็ไม่ได้อยู่แถวนี้เพราะป้าอยู่ดงยาง
ครับ ว่าน้องแม่บอกว่าน้องไปทำความดีเก็บอะไรนะ
เก็บทองทองของยายเขาหล่นบาทหนึ่งแล้วทีนี้เขาไม่รู้เป็นของใครไงเพราะคนมันเยอะทำงานอยู่ทำทำร้อยวันยายนี่แหละ เพราะโอ้ย อุ้ยนี่ใครทำทองหายน้องเชนนะทำว่า
อืม
อุ้ยมันทำไมไม่บอกยายว่ายายจะได้รักเอา หัวกันหัวเราะอยู่เนาะ
เก็บได้กี่บาททองคำ
รู้สึกว่าทองยายแกแหละทองของของยายแกแหละหาย แกนิสัยดีเราว่าทำไมโอ้ยแต่พอดูข่าวแล้วเราก็ไม่ได้แบบมันไม่น่าเชื่อน่ะเข้าใจป่ะ ว่าเด็กมันไม่ใช่ว่าพ่อแม่เขาก็ดีเขาก็ดูแลอยู่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูแลลูกนะเขาดูแล